ค่ะสวัสดีค่ะนะคะ วันนี้เราจะมาดูในหน่วยที่3นะคะ เรื่องการอ้างเหตุผลและตัวปริมาณนะคะ ในนี้เดี๋ยวครูจะไปในเรื่องของการอ้างเหตุผลก่อนนะคะ ในเรื่องของการอ้างเหตุผลว่าการที่เราอ้างเหตุผลเนี่ยว่ามันสมเหตุสมผลกันไหมนะคะ ซึ่งเหตุนี่มันอาจจะเกิดขึ้นได้หลายเหตุ แต่ผลมันก็เกิดขึ้นได้ผลเดียวแหละอย่างเดียวนะคะ ทีนี้เขาบอกว่าถ้าในกรณีที่มันมีเหตุอยู่หลายเหตุนะคะ เราจะเชื่อมตัวเชื่อมระหว่างเหตุกับเหตุนะคะ ด้วยคำว่าและนะคะ แล้วก็อย่างนี้เห็นไหมคะ เหตุมีเหตุที่ 1 เหตุ 2 เราจะเอาเหตุ 2 อันนี้เชื่อมกันด้วยคำว่าและ แล้วระหว่างเหตุกับผลนะคะ เหตุมาผลนะคะ เราจะเชื่อมด้วยคำว่าถ้าแล้วนะคะ ถ้าในกรณีที่เราพิสูจน์ออกมาแล้ว ถ้าเราพิสูจน์ว่าเขาเป็นสัจจนิรันดร์แสดงว่าเหตุและผลที่เขาให้มาอ้างมาสมเหตุสมผลกันแค่นั้นนะคะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างที่1นะคะ เขาบอกว่าจงพิจารณาว่าการอ้างเหตุผลต่อไปนี้สมเหตุสมผลหรือไม่นะคะ เหตุที่1ค่ะ ถ้านักเรียนตั้งใจเรียนแล้วนักเรียนสอบผ่าน 2. นักเรียนตั้งใจเรียน นักเรียนก็ดูเลยค่ะ ถ้านักเรียนตั้งใจเรียน เราให้เป็นประพจน์ P นะคะ เป็น P นะ นักเรียนสอบผ่าน นักศึกษาสอบผ่าน โทษที นักศึกษาตั้งใจเรียนนะคะ เป็น P นักศึกษาสอบผ่านเป็นตัว Q เชื่อมกันด้วยถ้าแล้ว ถ้าเราเขียนสัญลักษณ์เราก็จะได้เป็น P ถ้าแล้ว Q นี่คือเหตุที่1ต่อไปเหตุที่2นักศึกษาตั้งใจเรียน เมื่อกี้เราให้เป็นอะไรคะ เป็น P เนาะ นี้มีแค่ P เหตุผลก่อน ผลนักศึกษาสอบผ่านคืออะไรคะ Q แสดงว่าผลของเราก็คือได้ Q ทีนี้เราอยากรู้ว่าเหตุที่เขาอ้างเนี่ยกับผลที่ได้สมเหตุสมผลกันไหม เราก็จะเอาเหตุและเหตุสองเหตุเชื่อมกันด้วยคำว่าและค่ะ P ถ้าแล้ว Q อันนี้นะคะ P ถ้าแล้ว Q เหตุที่2คือ P อันนี้เหตุ1เหตุ2เชื่อมกันด้วยคำว่าและค่ะ อันนี้เอามา2เหตุ1เหตุ2เชื่อมกันด้วยคำว่าและ ถ้าสมมุติว่าตรงนี้มีเหตุอีกข้อ3มีเหตุข้อ3ก็ต้องและเหตุที่3ต่อนะคะ เข้าใจนะคะ ต่อไปผลของเราคืออะไรคะ Q อันนี้คือเหตุปีกาปิดเลยค่ะ เหตุ นี่คือผลค่ะ เหตุกับผลเชื่อมกันด้วยถ้าแล้ว นะคะเหตุกับผลเชื่อมกันด้วยถ้าแล้ว ทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่ามันสมเหตุสมผลกันไหม ให้เราเอาตัวนี้ไปเช็คว่ามันเป็นสัจจะนิรันดร์หรือเป็นจริงทุกกรณีไหม ถ้าเขาเป็นจริงทุกกรณีแสดงว่าสมเหตุสมผลกันนะคะ ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับนักเรียนล่ะค่ะ นักเรียนจะพิสูจน์โดยใช้ตารางค่าความจริงที่เราเรียนก็ได้ แล้วช่องสุดท้ายเป็นจริงทุกกรณีนะคะ เดี๋ยวครูจะทำเอาให้ดูทั้งสองวิธีเนาะ วิธีแรกสร้างตารางค่าความจริง นักเรียนจะสร้างตารางค่าความจริงอย่าลืมดูในนี้มีประพจน์อะไรบ้าง P กับ Q ก็จะมี4 กรณีนะคะ P กับ Q 4 กรณีก็จะเป็นจริง2เท็จ2แล้วช่องที่ประพจน์ที่2ก็จะเป็นจริงเท็จจริงเท็จสลับกันนะคะ หา P ถ้าแล้ว Q ค่ะ P ถ้าแล้ว Q หน้าจริงหลังเท็จได้เท็จนะคะ อันนี้ได้เท็จเนาะหน้าจริงหลังเท็จ หาหน้าจริงหลังเท็จอีกไม่มีที่เหลือเป็นจริงนะคะ ต่อไปหา P ถ้าแล้ว Q และ P เราก็ต้องไปดูช่องไหนช่องนี้ และอะไรคะและ P 2 ช่องนี้2อันนี้นะคะ เชื่อมกันด้วยคำว่าและจะเป็นจริงก็ต่อเมื่อจริงทั้งคู่ จริงทั้งคู่อีกมีไหมคะ ไม่มีแสดงว่าที่เหลือเป็นเท็จนะคะ ต่อไป Q เราก็มีแล้วเนาะอ้าวทีนี้เอาทั้งหมดนี่นะคะ เชื่อมด้วยถ้าแล้วกับ Q ก็คือหาตัวใหญ่ทั้งหมดได้แล้ว ตัวนี้เราก็มีแล้วนะคะ ถ้าแล้วกับอะไรคะ กับ Q ก็ดูช่องนี้ กับช่องไหนคะ ช่อง Q สองช่องนี้ โดยตัวนี้จะเป็นตัวที่อยู่ข้างหน้าตามลำดับตรงนี้นะคะหน้าจริงเชื่อมด้วยถ้าแล้วนะคะ หน้าจริงหลังเท็จ หน้าจริงหลังเท็จมีไหมคะเท็จไม่มีเนาะแสดงว่ามันไม่มีกรณีไหนเป็นเท็จก็จะเป็นจริงหมด แสดงว่าประพจน์นี้เป็นสัจจะนิรันดร์ถ้าเป็นสัจจะนิรันดร์ก็แสดงว่าเป็นไงคะ สมเหตุสมผลนะคะ ก็ตอบเลยค่ะ ดังนั้น การอ้างเหตุผล สมเหตุ สมผลเสร็จนะคะ แค่นี้ถ้าเราทำอีกแบบหนึ่งล่ะคะ ถ้าเราทำอีกแบบหนึ่ง สมมุติให้ตัวนี้เป็นเท็จหน้าต้อง จริงหลังต้องเท็จเพราะเราเชื่อมด้วยถ้าแล้วใช่ไหมคะเราสมมุติให้ขัดแย้งเป็น F ก่อนให้เป็น F ก่อนแล้วหาจุดขัดแย้งให้เจอ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ได้แล้ว Q คือ F นะคะทีนี้ฝั่งนี้เชื่อมด้วยคำว่าและ ถ้าเชื่อมด้วยและแล้วเป็นจริงแสดงว่าต้องจริงทั้งสอง ฝั่งทั้งตัวนี้ และก็ตัวนี้ นะคะแสดงว่าเราก็ได้ P แล้ว P คือจริง Q เมื่อกี้ได้อะไรคะเท็จเนาะ ทีนี้เรามาดูต่อ ตัวนี้ เมื่อกี้เราได้ P เป็นจริง เราขึ้นอยู่เราจะแทน P ก่อนหรือ Q ก่อนก็ได้นะคะถ้าเราแทน P P เป็นจริงถ้าเราต้องการคำตอบให้เป็นจริงมันเชื่อมด้วยถ้าแล้วนะคะ มันจะเป็นเท็จ มันจะเป็น ถ้าเราต้องการคำตอบให้มันเป็นจริง ข้างหน้าเป็นจริงแล้วข้างหลังจะเป็นเท็จไม่ได้ เพราะถ้าเท็จเมื่อไหร่เชื่อมด้วยถ้าแล้วตัวนี้จะกลายเป็นเท็จซึ่งมันจะไม่ได้ไม่จะค้านกับข้างบนเพราะฉะนั้นเราจะได้ Q ต้องเป็น โทษที Q ตัวนี้ก็เลยต้องเป็นจริงได้อย่างเดียวนะคะโทษที P เป็นจริงแล้ว Q จะเป็นเท็จไม่ได้นะคะเพราะเชื่อมด้วยถ้าแล้วเพราะฉะนั้น Q ก็ต้องเป็นจริง Q ตัวนี้กับ Q ตัวนี้ขัดแย้งกัน แสดงว่าสมเหตุสมผลไหมคะ เอ๊ะแสดงว่าเป็นสัจจนิรันดร์ไหมโทษที เป็นสัจจนิรันดร์เพราะเราเจอข้อขัดแย้ง แสดงว่าที่เราสมมุติให้มันเป็นเท็จเป็นไปไม่ได้ ก็แสดงว่าประพจน์ เหตุผลที่อ้างมาสมเหตุสมผลแค่นั้นเองนะคะ เราก็จะใช้วิธีการแบบนี้ ถามว่าตรงนี้เราไม่แทน P ก่อนได้ไหมแทน Q ก่อนได้ไหมได้ถ้าสมมุติเราแทน P Q ตัวนี้ได้ ด้วยเท็จนะคะครูจะใช้ปากกาแดงนะ ถ้าสมมุติเราแทนตัวนี้ด้วย F ก่อน จากที่เรารู้ Q ตอนแรกเป็น F ข้างหน้าตัวนี้มันก็จะเป็นจริงไม่ได้แค่นั้นเองมันก็ต้องเป็น F ด้วย เพราะมันเชื่อมด้วยถ้าแล้วเราต้องการให้มันเป็นจริงตัวนี้ก็จะเป็นจริงไม่ได้ก็ต้องเป็น F อ้าวถ้า T ตัวนี้ P ตัวนี้เป็น F แสดง P เมื่อกี้เราได้อะไรคะได้จริง นะคะแสดงว่า ถ้าเราแทน Q ก่อนตัวขัดแย้งจะกลายเป็นตัว P ตัวนี้จะขัดแย้งกันก็ขึ้นอยู่กับว่านักเรียนจะแสดงตัวไหน จะให้ P ขัดแย้งหรือ Q ขัดแย้งแค่นั้นเองนะคะแต่หาจุดขัดแย้ง ถ้ามันสมเหตุสมผลมันก็จะหาจุดขัดแย้งอย่างนี้เจอนะคะหรือถ้านักเรียนทำแบบนี้ไม่เป็น ตารางค่าความจริงง่ายกว่าก็ทำตารางค่าความจริงนะคะก็สำหรับนี่เดี๋ยวดูตัวอย่างถัดไปอีกนิดนึงนะคะอีกสักตัวอย่างหนึ่งตัวอย่างนี้นะ เหตุอันนี้เขาให้เป็นสัญลักษณ์มาแล้ว เหตุที่ 1 P และ Q P ถ้าแล้ว Q โทษที P ถ้าแล้ว Q นะคะ เหตุที่ 2 นิเสธ Q นะคะ ผลคือนิเสธ P อย่าลืมนะคะ เราจะดูว่าสมเหตุสมผลหรือไม่ เราก็เอาเหตุที่ 1 และด้วยเหตุที่ 2 นี่คือเหตุที่ 2 แล้วก็เชื่อมด้วยอะไรคะ ถ้าแล้วผลคือนิเสธ P นะคะ แล้วก็ไปพิสูจน์ว่ามันเป็นสัจจนิรันดร์ไหม ถ้าเป็นสัจจนิรันดร์ก็แสดงว่าการอ้างเหตุผลสมเหตุสมผลแค่นั้นเองนะคะ อันนี้เขามีตารางให้ ขออภัยนะคะนักเรียน ตรงนี้เขามีตารางให้แหละนะคะ เราจะไปสร้างแบบตารางแบบนี้ก็ได้ อันนี้ให้นักเรียนไปดูนะคะ เห็นไหมคะ ช่องสุดท้ายนะคะ เป็นจริงทุกกรณีนะคะ แสดงว่าการอ้างเหตุผลสมเหตุสมผลนะคะ หรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า valid นะคะต่อนะคะ ถ้าเมื่อกี้เราไม่สร้างตาราง เราก็ใช้วิธีนี้เอา หาข้อขัดแย้งสมมุติให้เป็นเท็จนะคะ หน้าต้องจริงหลังต้องเท็จตามตัวเชื่อมถ้าแล้วนะคะ ต่อไปนิเสธ P คือ F แสดงว่า P จริงๆของเขาต้องเป็นอะไร เป็น T นะคะ เราได้ P และคือ T นะคะตั้งไว้ ต่อไปมาฝั่งนี้ทั้งหมดนี้คือจริง เชื่อมด้วยและแสดงว่าต้องจริงทั้งคู่ใช่ไหมคะจริงทั้งคู่ ต่อไปเรามาดูตรงนี้ค่ะนิเสธ Q คือจริง แสดงว่า Q ต้องเป็นอะไรคะ เป็นเท็จ เพราะเขาติดนิเสธเห็นไหมคะ แสดงว่า Q ของเขาคือเท็จเราได้ Q แล้วนะคะ คือ F ต่อไปเรามาดูตรงนี้ค่ะ ตัวนี้คือจริง เราต้องการให้เป็นจริงนะคะ แต่ P เราจะแทน P ก่อนก็ได้ หรือ Q ก่อนก็ได้นะคะ P เป็นจริง แสดงว่า Q จะเป็น F ได้ไหม ถ้าเชื่อมด้วยถ้าแล้ว ไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องเป็นจริงด้วย Q ตัวนี้เราได้จริง อ้าว ค้านกับเมื่อกี้ไหมคะ ค้านกัน ขัดแย้งกัน แสดงว่า Q ตัวนี้กับตัวนี้ขัดแย้งกัน แสดงว่าเป็นสัจจนิรันดร์ไหมคะ เป็นสัจจนิรันดร์ ถ้าเป็นสัจจนิรันดร์แสดงว่าการอ้างเหตุผลสมเหตุสมผลนะคะ แค่นั้นนะ นักเรียนจะทำแบบไหนก็ได้นะคะสำหรับบทที่ 3 ครูจะพอแค่นี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ